อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งหรือปัญหาที่จะก่อเกิดขึ้นได้ในดวงของคุณ คุณต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่คู่ค้าคู่สัญญาต้องระมัดระวังการเงินของคุณอาจจะฝืดขึ้นคุณต้องวางแผนเรื่องของการเงินให้เป็นอย่างดีคุณต้องระมัดระวังให้มากขึ้นการที่เราทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่วางแผนให้รอบคอบแล้วคุณจะเกิดปัญหาน้อยลง คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นะครับดวงในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ทั้ง 12 ลัคนาราศีต้องบอกก่อนว่าในเดือนพฤศจิกายนมีดวงดาวหลายๆดวงได้พักองศามีดวงดาวที่ขับเคลื่อนอยู่เพียงไม่กี่ดวงเพราะฉะนั้นแล้วการที่ดวงดาวหยุดพักองศานี้หลายๆลัคนาราศีอาจจะมีผลกระทบอยู่บ้างในช่วงของเดือนพฤศจิกายนดวงดาวแต่ละดวงที่ย้ายเหลือเพียงน้อยนิดเองมีดาวแค่2ดวงที่ย้ายราศีก็คือดาวศุกร์และดาวพระอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดวงดาวที่โยกย้ายประจำเดือนทุกเดือนอยู่แล้วนะครับการที่เราจะรู้ดวงของเราแบบละเอียดเราจะต้องทราบในเรื่องของวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดการที่เราทราบในเรื่องของเวลาเกิดเราจะทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิดการที่เราทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเราจะสามารถเช็คดวงของเราได้อย่างแม่นยำการที่เรารู้ลัคนาราศีเกิดเราจะรู้ดวงในช่วงจุดเกิดของเราแบบละเอียดว่าดวงดาวแต่ละดวงได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีแบบนี้จะส่งผลให้ในลัคนาราศีเกิดของเรามีผลกระทบอย่างไรบ้างอาจจะส่งผลในเรื่องทางดีหรืออาจจะส่งผลในเรื่องทางไม่ดีเพราะฉะนั้นการที่ดวงดาวโยกย้ายก็มีผลและมีอิทธิพลกับทุกๆลัคนาราศีเกิดนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี 2567 การที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนดาวพระพุธได้สถิตอยู่ในราศีตุลในตำแหน่งของราศีตุลนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งการเงินก็จะทำให้ตัวของคุณเองมีความขยันขันแข็งมีความตั้งใจอยากหาเงินอยากที่จะทำงานอยากปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลาดังกล่าวอาจจะทำให้คุณมีความขยันขันแข็งเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามคนที่เกิดในลัคนาราศีกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ยังมีดาวพระราหูอยู่ในราศีมีนซึ่งดาวพระราหูเล็งจุดเกิดสำหรับตัวของคุณเองการที่คุณมีความขยันขันแข็งอาจารย์ถือว่าเป็นข้อที่ดีแต่อย่างไรก็ตามการที่ดาวพระราหูเล็งจุดเกิดของเราอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งหรือปัญหาที่จะก่อเกิดขึ้นได้ในดวงของคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการทำงานคู่ค้าคู่สัญญาก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวพระราหูมาจากภพเรือนอริในดวงของคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนให้เป็นอย่างมากแต่อาจารย์ก็เชื่อมั่นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้คุณยังรับมือไหวแต่อาจารย์ห่วงในช่วงของครึ่งเดือนหลังที่ดาวพระพุธจะพักองศาตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนปี 2567 จนถึงสิ้นเดือนเลยช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้การที่ดาวพระพุธพักอาจจะทำให้คุณนั้นเกิดปัญหามากขึ้นได้เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากที่15เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยคุณต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่คู่ค้าคู่สัญญาต้องระมัดระวังอาจจะก่อเกิดปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นได้เพราะดาวพระราหูเป็นดวงดาวที่ค่อนข้างร้ายมากๆในดวงของคุณและเป็นดวงดาวคู่ศัตรูสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันด้วยนะครับและดาวการเงินของคุณคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่9พฤศจิกายนปี2567ดาวพระศุกร์ได้สถิตอยู่ในราศีพิจิกในตำแหน่งของราศีพิจิกก็คือภพเรือนสหัชชะสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมเพราะฉะนั้นช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้อาจารย์ยังไม่ห่วงในเรื่องของการเงินเพราะว่ามีดาวพฤหัสซึ่งเล็งดาวพระศุกร์ก็จะทำให้คุณยังมีความคล่องตัวทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นหลังจากวันที่9พฤศจิกายนปี 2567 เวลา 22:11 น.ดาวพระศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในตำแหน่งของราศีธนูนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งพันธุพันธุแปลว่าครอบครัวคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากครอบครัวก็ได้หรือบางครั้งคุณอาจจะมีครอบครัวขอความช่วยเหลือกับคุณในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นแล้วดาวพระศุกร์เดินไปอยู่ตรงนี้เป็นประเป็นประแปลว่าเดินไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นในช่วงหลังจากวันที่9เป็นต้นไปการเงินของคุณอาจจะฝืดขึ้นคุณต้องวางแผนเรื่องของการเงินให้เป็นอย่างดีเพราะดาวการเงินของคุณเดินไม่แข็งแรงคุณต้องระมัดระวังให้มากขึ้นการที่เราทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่วางแผนให้รอบคอบแล้วคุณจะเกิดปัญหาน้อยลงในการที่ดวงดาวเดินในทางที่ไม่ดีแบบนี้นะครับนี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ครับดวงนี้ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นดวงโดยรวมเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากให้อาจารย์ดูดวงให้แบบละเอียดในจุดเกิดของคุณก็สามารถติดต่อหาอาจารย์ได้ครับ